ทำไมติดโซลาร์เซลล์ถึงต้องขออนุญาตจากการไฟฟ้าแล้วมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า คือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าติดโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีการขออนุญาต 2 อย่าง คุณจะขอขายในโครงการโซลาร์ภาคประชาชน หรืออย่างน้อยก็ต้องขอขนานโซลาร์เนี่ย on grid จะต้องมีการขนานหรือการเชื่อมต่อกับไฟที่มาจากการไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเชื่อมต่อต้องมีการขออนุญาตทุกกรณีครับ ไม่ว่าจะเป็นขอขายในโซล่าภาคประชาชน หรือขอขนานถ้าเราไม่ได้ขายหรือเราไม่ตรงคุณสมบัติของโซล่าภาคประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือเราเป็นมิเตอร์ ไม่ใช่ประเภทที่ 1 ประเภท 2 3 4 พวกนี้เราขอได้แต่ขนาน แต่ต้องขอทุกกรณีครับ ค่าใช้จ่ายในการขอตอนนี้โดนยกเลิกนู่นนี่นั่นยกเว้นเกือบหมดทุกอย่างแล้ว ยกเว้นอย่างเดียวค่าธรรมเนียมที่การไฟฟ้าจะต้องมาตรวจ ตรงนี้ 2,000 บาท บวก VAT เป็น 2,140 บาท จ่ายตรงกับการไฟฟ้า อันนี้จะเป็นค่าอะไร เป็นค่าที่ไฟฟ้าจะส่งคนมาตรวจสอบระบบที่เราจะมาเชื่อมต่อตรงตามมาตรฐานไหม อยากให้คิดอย่างนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเอง แต่ถ้าว่าเหตุผลว่าทำไมเหรอ ก็คือทั้งมาตรฐานแล้ว เวลาที่ไฟฟ้าเนี่ยย้อนออกไป ไฟฟ้าก็จะได้รู้ครับ เวลาเขา maintenance เนาะ ก็จะได้รู้ว่าโต๊ะบ้านเนี้ยมีการผลิตไฟ มันจะไหลย้อนออกไปได้ ต้องมีการย้อนให้ได้มาตรฐาน หรือต้องดับไฟอย่างไร เพื่อได้ไม่เป็นอันตรายทั้งกับบ้านเรา และจากการไฟฟ้าที่จะบำรุงรักษาในอนาคตครับ คือการไฟฟ้าเองนะครับเขาเก็บค่าธรรมเนียมแค่นี้ 2,140 บาท แต่การขออนุญาตเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบนะทำเองได้ไหม ต้องบอกว่าได้และไม่ได้ part ที่ทำเองได้เนี่ยส่งคำขอขึ้นออนไลน์ เขาก็จะขอถ้าเราเป็นบ้านก่อนแล้วกันเนาะก็จะได้รับการยกเว้นเรื่องท้องถิ่น แต่การไฟฟ้าเองต้องมี Single Line Diagram ถ้าคุณทำ Single Line Diagram เป็น และคุณมีวุฒิเป็นวิศวกร ระดับภาคีสำหรับบ้านนะครับ ก็สามารถเซ็นแบบได้ อันเนี้ยจะขอเองได้ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องจ้างวิศวกรในการออกแบบ Single Line Diagram ซึ่งที่พูดมาทุกอย่างเนี่ยครับ Comsys Solar ทำให้หมดฟรี ตั้งแต่การขออนุญาตการไฟฟ้า ถ้าคุณทำขอขายภาคประชาชน อันนี้ต้องไปขออีกหน่วยงานหนึ่งคือกกพ ซึ่งกกพเนี้ยก็จะเอกสารอีกฉบับหนึ่งทาง Comsys เองเนี่ยวันติดตั้งครับก็จะ list เอกสารแล้วว่ามีอะไรบ้าง ขอมอบอำนาจให้ Comsys ไปทำให้เราทำให้ทุกอย่างครับ ติดต่อกับส่วนราชการทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เราทำให้หมด ท่านแค่เสีย 2,140 บาทกับการไฟฟ้าตรง นี่คือค่าธรรมเนียมการไฟฟ้า นอกจากนั้นท่านไม่ต้องทำเองเลยครับ เราจัดการให้ทุกอย่างครับ